สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุกคู่สุกคนเมื่อนี้ก็นีน่เลยสลีมาเปิดคลิปอยู่บ้านบ้านหนึ่งอันนี้เป็นบ้านคณินด้ทุกคนเมื่อนี้สลีมาถ่า,ายคลิปอีกเท่านึงหลังจากที่สลีลงคลิปอหลังนั่นก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับออยู่หน้ามาเบิ่งธรรมศาสตร์เขาน้าเรื่มตนเหตุหน้าพี่น้องเมื่อนี้ก็ได้มาเปิดคลิปอยู่บ้านคณินเมื่อนี้ก็ตามเคยพี่น้องนี่มีงานดองทุกคนมื่อนนี้ก็ได้ มีโอกาสมาถ่ายคลิปนี้ให้เห็นเนาะให้มมกูได้เห็นเป็นบรรยากาศงานรองอยู่บานคานินนะทุกคนนะน,นี่เป็นทั้งเพือน้าบ้าอ่าก็ได้เอาเอาเครื่องเสียงมูสลีมาเปิดเป็นตอนฮับหรือว่าเปิดฮับเจ้าสาวเนาะทุกคนเนาะเปิดเอากลางเว้นแล้วพี่น้องวะนี่เขามาลุนน้ำกันเอ๋ เดี๋ยวสิริชพาไปเบื้องบรรยากาศร,ร,รอบๆพี่น้องมีไอ้น้องเด็กๆเด็กน้อยในบ้านหรือไอในบ้านหลายคนอยู่ที่เขามาห่วมงานดองประมาณนี้ทุกคนด้วยตู้ก็ตังแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวสิริชิพาไปเบื้องไกลๆ,ๆทุกคนผิดแล้วเลยขีของปกินีบานขอประมาณนี้ทุกคนทางนั้นก็จะเป็นทางทางพื้นรัว เขาเฮ็ดกินลาาอย่างแต่สรีบเร,เร่เขาไปถ่ายเลยพี่น้องคือซีแร้วเลยตามเบิงร่อง้อยมีเล็กหน่อยในยบานไอ,ไอ้ายนางลมว้าลาาอย่างอยู่พี่นาะผมบรรยากาศกลางบานสิประมาณนี้ทุกคนนะบรรยากาศฟังนี่บาน,นกระกว่างได้ทุกคน กวงบานกวางประมาณ40่ลังคาเหินหรือ30นี่แหละทุกคนกบรรยากาศทางด้านหลังเฮือครัวเลยว่าทางบรรยากาศแบบบ,บ้านๆทุกคนนี่คืองานดองทุกคนยำอีกเถอะหนึ่งทางเลืนเจ้าบ้าว แม่ค้าค้าขายล่าอย่างอยู่ขายก็เล่นมา,มาฟังมาพี่น้องทางนั้นก็ตังตังเครื่องเสียงแนวเป็นทีเรียบร้อยแล้วนี่แต่ทางนี้ก็ได้ต่อไฟพี่พน้องบ้านนี้นะบบมีไฟ ล้วการติดตั้งเครื่องปั่นไฟได้ประมาณนี้ทุกคนมีจักรปยโอเคต่อแล้วดีทีเรียบร้อยเลยมีจะเปิดอย่างเดียวละบันละทองไปจื่อชื่อ,อไปติดจักรละบันเ,เน,เน,เนาะบได้เอล้วพี่น้องเอ้ทาเซียงมาก่อน ติดตังกันแล้วเป็นทีเรยบร้อยบ้านคณินทุกคนยำอ,อีกเถินึงบรรยากาศงานอยู่ดิเยย้ยาใหม่ให้จบายเลยทางนี้ก็ตังแล้วเป็นทีเรอบร้ยิ่มลอย แล้วตั้งกันแล้วกติดจักร ตอนนี้ก็ตังต้งตั้งแล้วแล้วตั้งก็แล้วพอทีเรียบร้อยเลยนี่แต่คาเปิดอย่างเดียว อันนี้คนภาการทยจัดด้วยคพูดเสืพูดสายกปเลยเอออยากักษาเสลาเนาะอบไม่มี้พี่ม่้อม่ซื้อน้องเออกมันเลยเราทำภาษาเราปะมันมายภาษาไม่้ทยแต่ก็ทำเยอะมาก ออ่อ่นะ่นมกลย่ยามม้ราไเาก็จัไรอพเษซ้าเลยอออยากศึกษาเซลานาะออมือนี่มือแม่มือศีที่น้องเือเอออกมาเรยาทางท่าสารับปไลเออเอาไไเยทาทางายสายขปเนาะ เื่อยเลยเมตาตาบียรอากาศม้อนอับใจด้อกอด้ยเมยเมยเมยรเต้นรั้งแหลกอากาศประมาณนี้อากาศม้อนบรรยากาศบรรยากาศร่มกับคับดยทุกคนพอว่างานดอกเป่นบ้านก็สิประมาณนี้เด็กบรรยากาศม่ึงน่ะรรยร่วมร่อ่ไม่ได้ไได้ อะไรทุกคนเอาท่าเบิกอิทบาศน่งแล้วเยาะเลยอนัสงส่นางหนงตู้กับอังนัหุ่พอบาไว้พอบาเปียกพี่น้องตอนนี้ฝนตกทุกคนฝนตกเลย ทั้งทั้งทั้งนแกระจัดรอบอยู่ผู้แกผู้นแ้วก็เลยออกรอบทั้งจะเส่ากับมาอะไรไปน้องเว้ยลายคนอยู่ืันนี้ก็ได้คนตกคนตกเอาคนไ้ไหอันน้เอาไ้องเอาจังหวะได้ไ That's it. เอาแล้วพี่น้องอ่าหลังจากเซรีไทยไปงานดองบรรยากาศงานดองกับประมาณนี้พี่น้องเลิกแล้วตอนนี้ที่ว่าเลิกแล้วพี่น้องเพราะวะ่าฝนตกฝนตกฝนตกกัผ่อนไปเรื่อยๆแหละเขาลินจนแล้วพี่น้องมาตอนนี้กับคำเซรีกับเซรีจบคลิปนี้เพียงสัมฤนี้พี่น้องปู่คงเสียงแหละมาเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเรื่องดาวงานดองคลิปนี้กับอาสัมฤก่อนพี่น้องโอเคคลิปนี้สบายดีพี่น้อง